ครับ พามาดูต้นยางนาแล้วครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่เมื่อคืนตกไปแล้วครับ มาปลูกต้นยางนาครับ ใส่เชื้อเห็ดเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ปลูกวันนี้ใส่วันนี้เลยครับ เชื้อเห็ดตะไคร้ครับ นี่ครับ เพิ่งปลูกวันนี้งามนะครับ พาดูพวกปลูกปีที่แล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ปลูกปีที่แล้วครับ ยังไม่งามเลย ต้นนี้ก็งามอยู่ครับ พอได้อยู่ ปลูกปีที่แล้ว เขียวแล้วครับ โดนได้น้ำฝนเข้าไป ต้นนี้โอกาสรอด 100 แล้วครับ 100% ส่วนต้นโน้นอ่ะ 50-50 อยู่ครับ นี่ครับ ปลูกปีที่แล้วครับ ยังไม่โตเลย ส่วนต้นนี้โตอยู่ครับ สวยอยู่ หญ้าเยอะยังไม่ได้ตัดเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้สวย ถือว่าสวยครับ ปีนี้ครบปีแล้วครับ ได้ศอกแล้วครับ แต่เราไม่ได้ชำลงถุงครับ ขุดมาจากต้นแม่เขาก็ปลูกลงไปเลย วันนี้ปลูกไป เอามาเสริมครับ เสริมพวกที่ปลูกแล้วตาย ปลูกไป 15 ต้นครับ นี่ฮะ ให้ดู ปลูกปีที่แล้วครับ ต้นนี้ก็ลงเชื้อเห็ดไปหมดแล้วครับ เป็นเชื้อเห็ดรวม มีทุกสายพันธุ์ละ เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดดิน ทั้งระโงกขาวระโงกเหลืองใส่ลงไปหมดแล้วครับ รอลุ้นอย่างเดียวครับต่อไป นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยพอได้อยู่ครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร ดินเรามันเป็นดินโคก มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยงามเนี่ย ต้นนี้ก็งามอยู่ครับ ปีนี้เขาคงยาวกว่านี้เยอะแล้วครับ เพราะได้น้ำฝน ฝนตกมาให้แล้วก็สบาย ส่วนต้นนี้ดูครับ ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ นี่ฮะ ต้นเล็กมากเลยต้นนี้ ปลูกแซม ป่าเราก็ไม่ได้ตัดออกเลยครับ ปลูกไว้นี่แหละ นี่ครับ ตัวนี้ปลูกปีที่แล้วครับ ปลูกปีที่แล้วครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ปลูกปีนี้ครับ โอ้ งามเลย ได้เป็นเมตรแล้วครับ งามไวเลย ซื้อมาครับ 30 บาทครับต้นนี้ พ่อค้าก็บอกว่าใส่เชื้อเห็ดให้แล้วครับ นี่ครับ ดูหญ้าครับ ได้น้ำฝนมา เขียวชอุ่มเลย พอตอนแล้งๆ ก็ โอ้โห ยังจุดไฟเนี่ยไหม้หมดเลยครับ นี่ครับต้นเล็ก ต้นยางนา ส่วนนี้ต้นกระบกครับ เกิดธรรมชาติ แล้วก็เก็บรักษาไว้ครับนี่ครับ ปลูกข้างๆ กันต้นยางนาเรา ต้นกระบกหลายต้นอยู่ครับนะฮะ นี่ก็เพิ่งปลูกไปครับ ปลูกลงดินไปก็งามเลย แถวนี้ก็หมดแล้วครับ ปลูก ก็เสริมไปทุกไอ้นั่นละ นี่ครับ ปลูกปีที่แล้ว ตัวนี้จะงามอยู่ครับ นี่ก็ปลูกปีนี้ครับ เพิ่งปลูกไปเมื่อกี้นี้สองต้น สองต้นนี้ครับ ป่ายังไม่ได้ตัดเลยครับ ยังไม่ว่าง ทำไปเรื่อยครับ ทำไปทีละเล็กทีละน้อย ให้ดู เมื่อคืนฝนตกครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องกัน นี่ครับ ต้นกระบก นี่ต้นประดู่ นี่ต้นแดง ส่วนจุดนี้ไม่ได้ปลูกครับ มันใกล้กับต้นแดง ต้นกระบกสามสี่ต้นนี้ก็เลยไม่ปลูกครับ เพราะว่าต้นแดงนี้เราก็เอาเชื้อเห็ดมาลงได้เลยครับนี่ เห็ดตะไคร้ก็เกิดครับ ให้ดูกัน เดี๋ยวก็คงจะลงต่ออีกครับ เดี๋ยวทำงานต่อแล้ว ให้ดูบรรยากาศนิดนึง ตอนปลูกให้ดูไม่ได้ เพราะทำอยู่คนเดียว ตัดต่อไม่เป็นครับ ก็เอาแบบนี้เลยฮะ ให้ดูกัน ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ครับ